เขียนถูกรู้ได้ไงว่าเขียนถูก
ครูสวยเพราะว่า ฮัลโหล
เริ่มต้นด้วย hello ใช่ไหมคะกดปุ่ม
ครับ
A เป็นอะไร ดูของเพื่อนดูของเพื่อน
ปุ่ม A เป็นถูกครับครู
ถูกแล้วอะไรต่อคะ
แล้วก็มีครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
ถูก
ถูกครับ
ปุ่ม B
ปุ่ม D ก็เป็นการกระบาด
โอเค แล้วตามด้วยอะไร
แล้วก็ตามด้วยครับครับแล้วก็
ค่ะ
ภาษาอังกฤษครับ
แล้วปุ่ม AB ล่ะคะ
ปุ่ม AB ก็เป็นอุณหภูมิครับผม
เป็นวัดอุณหภูมิห้องนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะอาโปนำเสนอเลยค่ะ ขึ้นต้นนะคะขึ้นต้นด้วย hello ก่อนนะ ปุ่มอะไรคะ
ปุ่มเอเป็นถูก
ปุ่ม A เป็นเครื่องหมายถูก แล้วก็
ปุ่มบีเป็นกากบาท
ปุ่ม B เป็นกากบาท
เอบีเป็นอุณหภูมิห้อง
AB เป็นอุณหภูมินะคะ